นี่ทุเรียนนกนะครับ หรือทุเรียนป่า รอเสริมขา เมื่อเสริมขาเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขาติดกันเลย หมอนทอง เข้ามาเปลี่ยนยอดทุเรียนบ้านนะครับ ยอดพุ่งกระฉูดเลยนะครับ หายอดสูงมากครับ 4-5 เมตรแล้วนะครับ เติบโตดีมาก นี่ปลูกต้นคู่นะครับ ยอดคู่ หมอนทองเหมือนกันนะครับ นี่หมอนทองมาเปลี่ยนยอดตรงต้นทุเรียนบ้าน ก็จะได้ต้นอวบ ยอดสูง ยอดพุ่งสูงมาก กิ่ง ยอดไหลยาวเลยทีเดียว ครับ รอติดตามต่อไปนะครับ